ฮ่าสัตว์เลี้ยงยังกากเลยว่ะ ไม่รู้ว่าฉันจะโหดได้เท่าเขาไหมนะ ฮ่า วันนี้ก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่ฉันเล่นเกมนี้มาแล้ว แต่ทำไม <laughs> ทำไมกันนะ ฉันถึงจะอยู่แค่แรงหนึ่งอยู่เลย <laughs> ฉันต้องทำยังไง ทำยังไงดีนะ ฉันถึงจะโหดใจกับเขาสักทีนะ เออเออ นี่เลย ร้าน Robux ทุย สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการที่จะเรา <laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการที่เราจะโหดใน Blade Throwing Simulator ในวันเดียวนะครับ ทุกคนครับอย่างเห็นผลได้ชัดเลยนะครับผมนะ ทุกคนก็คงจะบอกกันแล้วนะครับว่าเฮ้ยเป็นใครว่า rank อยู่ที่ สามสิบเก้า อยู่เลย <laughs> ใช่ครับ ผมอยู่ที่ rank สามสิบเก้า อยู่จริงๆครับผม แต่ว่าวันนี้ครับผมจะมาเปิดเผยเทคนิคนะครับ วิธีการเล่นให้โหดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทุกคนในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง วันนะครับ อย่างน้อยทุกคนก็ไป rank ยี่สิบ ได้นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนครับ ถ้าฟังแล้วทำตามผมเลย โอเคครับผมทุกคนครับขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมครับทุกคนถ้าเราเล่นใน Blade Throwing Simulator หรือว่าเกม Ninja Legend ก็ตามนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องนึกถึงเลยก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับทุกคนครับแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะในเมื่อเรามีเพชรแค่ศูนย์เพชรนะครับเราไม่มีอะไรเลยนะครับผมทุกคนเราก็ต้องมีโค้ดนั่นเองนะครับทุกคนฮะโดยการกดโค้ดเราก็ไปตรงขวามุมนะครับทุกคนครับกดตรงโค้ดนะครับผมแล้วผมจะทำการปิ๊งอย่างนี้นะครับผมนี่นี่ผมจะทำการดีดนิ้วนะอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมไปเฉย <laughs> ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะดีดนิ้วให้ดูนะครับ แล้วโค้ดก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วทุกคนก็สามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่นอ่ะลาเซอร์นะครับผมลาเซอร์แต่ว่าผมใส่ไปหมดแล้วนะ มันก็จะขึ้นว่ามันใช้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนอ่ะนี่นะครับ คุณก็ถ้าเข้ามาใหม่น่าจะได้ประมาณห้าร้อยเกมป่ะครับทุกคนครับ แต่ว่าโค้ดที่มีอยู่ก็น่าจะมีประมาณเก้าโค้ดนะครับ ซึ่งน่าจะได้ประมาณ สี่พัน เพชรอยู่นะครับผมแล้วก็เอามาสุ่มไอ้ตรง sharp เองได้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับเพราะว่ามันทีละ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูครั้งหนึ่งก็ได้อะผมไม่เคยสุ่มเลยครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมได้ chicken คูณสาม <laughs> เนี่ยจะเป็นไอ chicken ตัวกระจอกกระจอกมาอยู่ข้างๆผมเลยนะทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็คูณประมาณสัก สี่จุดแปดศูนย์ นะครับทุกคนนะเวลาที่คุณฟาร์มคุณก็จะได้คูณเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนฮะอ่ะดูนะครับโค้ดอยู่นี่เลย ทุกคนครับ ทุกคน pause ไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะทำการไปสู่ขั้นตอนที่สองกันแล้วนะครับ ทุกคนครับเอาโค้ดนี้ไปใส่กันเองนะครับ เพราะว่านี่คือโค้ดทั้งหมดที่ผมรู้มาในขณะนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนฮะไปขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองครับทุกคนครับมันจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ผมนั่นก็คือการขอมิตรภาพนั่นเองนะครับ ทุกคนครับบางคนอาจบอกว่าเฮ้ยมิตรภาพมันคืออะไรวะเออเราเนี่ยก็ต้องไปขอสัตว์เลี้ยงเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าขอสัตว์เลี้ยงคนในเกมว่าเฮ้ man oh man keeper ไม่ใช่ไม่ใช่ คือผมอยากจะบอกทุกคนว่านะครับคุณก็ต้องไปขอสัตว์เลี้ยงเขานะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยคุณมีสัตว์เลี้ยงที่คุณไม่ได้ใช้ไหมอะไรอย่างงี้พวกโหดเขาก็จะทิ้งให้นะครับเพราะว่าเวลาผมให้สัตว์เลี้ยงทุกคนอ่ะ เนี่ยผมก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งล้านขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็คุณสามารถโหดได้นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือสามร้อยล้านบาทนะครับทุกคนก็ไม่ได้โหดมากนะแต่ว่าก็เติมไปเยอะนะครับอืมนะก็วิธีที่สองนะครับก็คือการขอเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคนไปขั้นตอนที่สามเลยนะ ขั้นตอนที่สามนะครับผมทุกคนเห็นเหรียญตรงนี้ไหมไอ้ที่มันเป็นเหรียญคล้ายๆกับมาริโอที่เราต้องไปเดินเก็บนะครับผมแล้วก็มีเห็ดด้วยเออชิบหายแม่งเป็นมาริโอเลย <laughs> ดีเลยครับผมคุณก็ต้องเดินไปเก็บนั่นเองนะครับนี่นะให้ตัวเรามันสัมพันธ์กับ <laughs> สัมพันธ์ <laughs> สัมพันธ์กับเหรียญนะครับปึ๊บแล้วคุณก็จะเด้งขึ้นมานะครับว่าเหรียญคุณจะขึ้นมานะครับแล้วก็เพชรด้วยนะจริงๆเพชรก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในการที่คุณสวมใส่สัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับทุกคนนะนะมันจะมีคูณเป็นเหรียญนะครับแล้วก็คูณเป็นเพชรด้วยใช่ไหมทุกคนฮะคุณก็จะสามารถได้เพชรได้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วมันก็จะคูณไปด้วยนะสมมติคูณ สิบสองจุดสี่ นะอันนี้ก็คือตรงที่แสดงนะครับว่าเราสวมไปกี่ตัวแล้วมันคูณทั้งหมดอ่ะมันเท่าไหร่นะครับนี่คือ stat ตรงนี้นะนี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูนะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่เมาส์ผมชี้เลยนะครับผมอ่ะนี่นะแล้วเราก็จะลองใส่ไปนะครับผมแต่ผมไม่ขึ้นผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าของผมเป็น หนึ่งจุดสาม เอ็กซ์ นะแต่ว่าถ้าอยากให้เห็นผลนะครับก็ใส่สัตว์เลี้ยงที่เราโหดที่สุดนะในตอนนี้ที่เราใช้อยู่นะครับนี่นะผมจะลองใส่ไปนะครับทุกคนดูนี่นะดูนี่นะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยโหดนะครับแต่ว่าผมก็รู้นะครับผมก็เลยมาบอกทุกคนไว้นะครับอ่ะอย่างนี้นะปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะครับจึงเป็นเหตุผลที่สามนะครับหรือว่าข้อที่สามนะครับในการที่คุณจะทำให้โหดนั่นเองนะครับทุกคนเหรียญเนี่ยก็เอาไปซื้อใน shop ได้เหมือนกันนะครับทุกคนแบบซื้อไอ้พวกดาบไอ้พวกเอจี้นะครับเพื่อทำให้เราได้ตังค์เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เอาไปซื้อ perk ได้อีกนะเออคือ perk อะสำคัญมากเลยนะทุกคนครับคือคุณไม่ต้องเติมก็ได้คุณโหดได้เลยนะครับในเกมเนี่ยเนาะอ่ะมาอยู่ที่ขั้นตอนที่สี่ใช่ป่าวะ <laughs> ขั้นตอนที่สี่เนี่ยครับไป ขั้นตอนที่สี่ครับทุกคนครับในหมวดหมู่ของเกม Ninja Legend หรือว่าเกม Blade Throwing Simulator เนี่ยไอตระกูล Simulator Ninja Legend อะไรทั้งหลายแหละนะครับทุกคนครับมันจะขาดอะไรไปไม่ได้เลยครับผมนั่นก็คือบอสนั่นเองครับทุกคนใช่ นะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าเราไปตีบอสกันครับเราก็ต้องมีมีดอยู่ใช่ไหมแล้วพอเราปักไปทีนึงเนี่ยโอ้โหถ้าสัตว์เลี้ยงคุณโหดนะครับคุณจะได้ขึ้นมาเจ็ด เก้าจุดสอง คิว เอ็น เลยนะครับผมมันแล้วแต่สัตว์เลี้ยงคุณด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับถ้าสมมุติเราไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยนะแล้วเราไปตีเขาเออแทบไม่ขึ้นเลย <laughs> มันมันก็แทบไม่ค่อยขึ้นเลยครับผมทุกคนนะเห็นไหมมันจะขึ้น เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ บี นะครับที่ผมได้ประมาณนี้เพราะว่าอยู่ที่การอัปเกรดของ rank ด้วยนะครับทุกคนครับยิ่ง rank เราสูงเราก็จะยิ่งได้เพชรเยอะมากขึ้นเห็นไหมทุกคนนะเนี่ยมันจะได้ค่าพลังได้เหรียญได้เพชรอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะเนี่ยถ้าทุกคนไป shop แล้วก็อัปเกรด rank ไปเรื่อยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยเหมือนกันนะแต่ว่าสัตว์เลี้ยงก็ช่วยเยอะที่สุดนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมนะขั้นตอนที่สี่ก็คือการไปตีบอสนั่นเองนะครับทุกคนฮะมาถึงวิธีการฟาร์มแล้วทุกคนครับถ้าบอกว่าพี่ครับผมโหดเริ่มโหดแล้วครับพี่แล้วผมจะมาแชร์เทคนิคน้อยๆนะครับที่ผมใช้กันอยู่นะครับแล้วคุณสามารถเป็นคนที่แบบ rank ยี่สิบขึ้นไปแล้วนะ rank สามสิบแล้วแล้วคุณสามารถอัพ perk ได้แล้วคุณก็ประมาณแบบโหดพอตัวอืมโหดพอตัวนะครับแล้วผมก็จะบอกวิธีการนะครับทุกคนฮะขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกคนนะครับถ้าทุกคนอยากจะฟาร์มมีดนะครับไอ้นี่นะไอ้เนี่ยไอ้ตรง stat ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้โอ้ยเหี้ยโดนไม้ นี่นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูปึ๊บนี่นะครับแล้วมันก็จะเห็นดาบใช่ไหมทุกคนนะว่า หกจุดสอง ที ดี อะไรอย่างงี้นะครับถ้าเราคลิกค้างใช่ไหมฮะอยู่แล้วคนเรามันว่างทั้งวันนะครับทุกคนนะมันก็ต้องฟาร์มได้สบายๆอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนครับแต่ว่าถ้าเราแบบอยากจะอยู่ในเกมนี้อ่ะทุกคนฮะแล้วเรายังจะฟาร์มได้เหมือนเดิมต้องทำยังไงมันทำคำตอบคือทำได้นะครับทุกคนแต่ว่าครับทุกคนฮะถ้าเราอยู่กันยี่สิบนาทีเนี่ยมันจะ เอ เอฟ เค นะครับแล้วมันก็จะภาพมันจะหลุดอะคือแบบ เอ เอฟ เค ทำเอาอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่เกินยี่สิบนาทีนะครับวิธีการก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนว่างแล้วเหมือนกันนะคือคุณอยากจะจับสัตว์เลี้ยงไปด้วยแล้วคุณก็สามารถจะได้ดาบไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะสมมติคุณโหดเท่าผมนะอ่ะหรือว่าโหดได้ทึ่งผมก็แล้วแต่นะครับที่คุณสามารถมาทำได้แล้วนะครับคือที่สำคัญนะ perk คือสำคัญมากนะครับผม perk นี้ที่ผมแนะนำนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะช่วยในการฟาร์มได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ทุกคนดูนะครับอันนี้ก็รีบใช้กันหน่อยแล้วกันนะสมมตินะคุณมี perk เจ้า Hatch Speed นะครับนี่นะนี่เนี่ยนี่นี่เห็นไอตัวนี้เลยไอตัวนี้เลยครับทุกคนนะแล้ว Hatch Speed เนี่ยดูนะดูตรงค่าดาบนะครับถ้าสมมติผมยังไม่ได้จับสัตว์เลี้ยงอะไรนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันจะบวกอะแต่มันบวกเป็นก่อยอะทุกคนนะมันบวกกับจ้อยล่อยอะไรเงี้ยทุกคนครับคือมันบวกช้านะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนดูนะเวลามันขึ้นใช่ไหมดาบมันก็จะขึ้นแบบนี้ไปเนี่ย คือมันเร็วไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็ stat เนี่ยมันจะขึ้นแค่ทีละสองสี่หกแปดคือมันจะแบบสองสี่แล้วก็หกแปดอะไรอย่างงี้แต่ว่าผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ดูนี่นะเดี๋ยวผมจะจับสัตว์เลี้ยงให้ดูก่อนนะครับ hatch speed สำคัญมากนะผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่านี่ครับผมจะกด Q ไปปุ๊บแล้วกดคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ประมาณสักหนึ่งวิครับผมแล้วกด อี เอส ซี ครับแล้วก็ปล่อยครับผมดูนี่นะนี่เห็นไหมสองสี่หกแปดสิบสองสี่หกสองสี่หกแปดเห็นไหมทุกคนนะครับจากเมื่อกี้สองสี่แล้วก็หกแปดใช่ไหมอันนี้สองสี่หกแปดสิบเลยครับทุกคนนะสองสี่หกแปดสิบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับทุกคนนะมันเพิ่มไวมากๆเลยนะครับผมจากสองสี่หกแปดอันนี้นี่สี่หกแปดสิบโอ้ คือแบบโคตรไวนะครับทุกคนนะแต่ว่าคุณต้องมี hatch speed ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับทุกคนฮะอ่าสมมตินะผมกดคลิกค้างแล้วผมยังไม่ได้ทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงนะปึ๊บคลิกค้างกด อี เอส ซี ถามว่าทำได้ไหมทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันโคตรโคตรก่อยอ่ะเอาจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันบวกทีละสองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดแปดสิบสองสี่หกแปดสิบเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้าคุณแบบ hatch speed ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคฟาร์มหรือเปล่าแต่ว่านั้นก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่ามันเกี่ยวความรู้สึกผมมั้งครับทุกคนนะว่าใครที่คิดว่ามันใช้ได้ยังไงก็อย่าลืมเม้นต์กันด้วยนะครับกด Q นะครับผมแล้วกดคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วกด อี เอส ซี ปึ๊บอย่างนี้เห็นไหมคือรู้สึกว่ามันจะไวมากขึ้นอ่ะเออนะครับแต่ว่าผมไม่รู้นะในเรื่องไวอ่ะแต่ว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆนะครับคือคุณสามารถแบบฟาร์มค่าพลังไปด้วยแล้วคุณก็จับสัตว์เลี้ยงไปด้วยแล้วอีโวไปด้วยทุกคนครับคือคนมันว่างทั้งวันนะครับทุกคนครับแล้วมันจะได้อะไรทุกคนครับมันได้ด้วยทุกคนครับแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรด้วยนะเว้ยเนี่ยปล่อยปล่อยค้างไปเลยทุกคนครับแล้วก็รอเออสุ่มได้บ่อยๆนะครับแล้วก็พอได้เต็มแล้วใช่ไหมทุกคนครับเอาเพชรมาครับผมกดอีโวอัพแค่นี้สบายอืม นะครับทุกคนก็เทคนิคที่ผมจะแชร์ก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับทุกคนฮะก็อย่าลืมไปตีบอสกันด้วยนะครับผมเพราะว่า island ที่ สิบหกหรือสิบแปดเอาสิบ สิบเจ็ดเออสิบอะไรก็ได้นะครับผมทุกคนนะไอเกาะเนี่ยแหละไอเกาะสุดท้ายที่มันอัปเดตมาเนี่ย นะ <laughs> ครับมันก็มีบอสไปตีด้วยนะไอ lava golem เนี่ยคือได้ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่าผมฟาร์มแล้วได้ประมาณ สองจุดห้า เอ็กซ์ เลยมาทุกคนนะครับแล้วก็เฮ้ยผมลืมอีกเทคนิคนึงไปทุกคนก่อนที่จะไปนะครับทุกคนนะถ้าอยากจะฟาร์มบอสได้แบบเทคนิคเยอะๆนะครับอันนี้คือเทคนิคที่สองนะครับเทคนิคสุดท้ายนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าอยากจะฟาร์มเพชรได้เยอะๆนะครับทุกคนนะหนึ่งคือต้องมีสัตว์เลี้ยงละอะนะครับสองคือสัตว์เลี้ยงคุณต้องโหดพอประมาณครับทุกคนครับอย่างน้อยคือแบบต้องขึ้นประมาณเพชรต้องขึ้นประมาณสัก เอ่อ ผมไม่รู้นะว่าคนเขาขึ้นกันประมาณไหนนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะเพชรต้องประมาณสามล้านขึ้นนะครับทุกคนฮะมันถึงจะค่อยมันถึงจะค่อยได้นะครับทุกคนฮะดูนี่นะนี่อย่างน้อยคุณก็ได้คิวเดียวไปจับแล้วครับทุกคนครับถึงจะได้ไม่ได้ island นี้แต่คุณก็ไปจับ island หน้าได้นะครับทุกคนนะเห็นไหมสัตว์เลี้ยงคุณต้องโหดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไปฟาร์มกันได้นะครับทั้งหนึ่งทั้งสองนะครับผมคือคุณต้องมีเซิร์ฟ private server ที่เรียกว่า วี ไอ พี server นั่นเองนะครับทุกคนแล้วคุณจะสามารถฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองโดยไม่มีใครมาแย่งด้วยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนคิดที่คิดว่าเฮ้ยฟาร์มกันเยอะๆมันก็ดีนะมันช่วยประหยัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นมิตรมากขึ้นด้วยอะไรเยอะมันก็แล้วแต่ทุกคนนะเนาะแต่ว่าทุกคนถ้าอยากฟาร์มก็เอาเอาแล้วแต่แล้วแต่นะครับก็สวัสดีครับผมใครที่ชอบที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคังแท้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกริ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วถ้าใครที่อยากให้ผมทำอีกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเม้นต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนคิดว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับที่คุณใช้อยู่นะครับอย่าลืมเม้นต์มาด้วยนะครับใต้ล่างนะครับว่าคุณใช้สัตว์เลี้ยงอะไรอยู่นะครับแล้วเกมที่คุณเล่นอยู่ในตอนนี้คือเกมอะไรนะครับทุกคนสวัสดีผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคนฮะสวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ ฟิว ทำไมต้องฟิวอะ